แม้คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ จะประเมินว่าคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล น่าจะรอดจากกรณีที่ถูกร้องให้ตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครสสจากการถือครองหุ้นสื่อ แต่คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อจากพรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวกันกับคุณนิพิฏฐ์ยังคงเดินหน้าตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิธาต่อไปค่ะ โดยล่าสุดนะคะได้เข้ายื่นหลักฐานเพิ่มเติมเป็นข้อบังคับพรรคนะคะ ภายใต้สมมติฐานว่าหากคุณพิธานั้นขาดคุณสมบัติผู้สมัครสสก็จะกระทบไปถึงตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยนะคะ เพราะว่าขัดข้อบังคับพรรครวมทั้งจะต้องขาดจากสมาชิกพรรคค่ะ น่าสนใจก็คือคุณเรืองไกรยังมองไปถึงว่าอาจจะส่งผลต่อการสมัครรับเลือกตั้งของสสพรรคก้าวไกลให้เป็นโมฆะไปด้วย เนื่องจากคุณพิธานั้นได้เซ็นรับรองการสมัครสสเกือบ 400 เขต และสสบัญชีรายชื่อค่ะ ทางด้านคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะ ก็มีหลักฐานไปยื่นต่อกกต.เพิ่มเติมกรณีของคุณพิธาเช่นกัน ยืนยันว่านะคะแตกต่างจากคำร้องของคุณเรืองไกรค่ะ โดยคุณศรีสุวรรณมองว่าการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธานั้นจะไม่ซ้ำรอยกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ เนื่องจากการถือหุ้นของคุณธนาธรนั้นเป็นสื่อประเภทสิ่งพิมพ์ค่ะ ส่วน ITV เป็นสื่อโทรทัศน์ที่มีความแตกต่างที่ว่าบริษัท ITV ถูกคำสั่งปิดไปแล้วเมื่อปี 2550 ในเมื่อไม่ยื่นการปิดบริษัทและยังมีการประชุมผู้ถือหุ้นอยู่ รวมทั้งบริษัทไปลงทุนกิจการที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชน จะอ้างว่าปิดแล้วก็คงไม่ใช่ มองว่านะคะเรื่องนี้จะต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นเผือกร้อนกกต.คงไม่วินิจฉัยเอง อย่างไรก็ตามค่ะ ล่าสุดคุณปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลนะคะ ก็ฝากไปถึงบรรดานักร้องทั้งหลายนะคะ ที่ออกมาร้องเรียนในตอนนี้ว่าเป็นมุกเดิมเมื่อ 4 ปีที่แล้วก็ทำตอนนี้ก็ทำซ้ำอีก เปิดไพ่ประเภทตัดสิทธิ์ยุบพรรคหรือให้พ้นจากตำแหน่งนะคะทำแบบนี้มาเกือบ 20 ปี ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นใครมาแรงนี่คือนิติสงครามค่ะ คุณปิยบุตรเนี่ยยังบอกอีกว่านะคะพรรคก้าวไกลมีประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้มันรู้ไปว่าถ้าเล่นพิเรนแบบเดิมคุณจะเห็นพลังอันไพศาลของมวลชนพรรคก้าวไกลทั่วประเทศ ตั้งแต่เหนือจดใต้เจอของจริงแน่ค่ะคำประกาศของคุณปิยบุตรเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ม็อบทะลุแก๊สเคลื่อนไหวกรณีเด็กอายุ 15 ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ค่ะรวมทั้งนะคะบรรยากาศประวัติศาสตร์ในเดือนพฤษภาคมในอดีตนั้นก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติอย่างเช่นที่เรียกว่าพฤษภาอาถรรพ์ค่ะโดยที่นะคะเหลืออีกเพียง1วันก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมวันพิพากษาค่ะ